สวัสดีครับ สวัสดีรอบดึกนะครับ ตี 3:30นะครับ แอดยังไม่ได้นอน <laughs> นอนได้แหละครึ่งชั่วโมงแล้วก็ตื่นมาดูบอลตี 3:30แล้วก็เสร็จคลิปนี้ก็จะนอนแล้ว ก็ฟุตบอลคู่เอกของแอดเลยนะครับลิเวอร์พูลนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็สามารถเปิดบ้านเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปได้3-1นะครับ แบบ ก็ตามทรงนะครับ ยิงในนาที15 นาทีสุดท้าย 2 ลูกครับแมคคาลิสเตอร์สุดสวยเลยกักโปมงเช็ดตามน้ำสุดๆเลยครับ 3-1 สุดยอดครับ ทำให้คะแนนลิเวอร์พูล นำเป็นจ่าฝูงนะครับ 70 แต้ม ในล่าสุดเลยนะครับ แข่ง 30 ชนะ 21 แล้วฮะ เสมอ 7 แพ้ 2 นะครับ 70 แต้มนะครับ อาร์เซนอลตามมาที่ 2 นะครับ 68 แต้มนะครับ 30 นัด ชนะ 21 ชนะเสมอ 5 แพ้ 4 นะครับ ก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ 67 แต้มนะครับ 30 แต้มชนะ 20 เอ้ย 30 นัด ชนะ 20 เสมอ 7 แพ้ 3 นะครับ มี 67 แต้มตามมาด้วยแอสตันวิลล่านะครับที่ 4 นะครับ 59 แต้ม สเปอร์ 57 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซีขณะนี้ยัง 2-2 อยู่นะครับเสมอกันอยู่ 2-2 นะครับ ก็ยังไม่มีผลอะไรมากนะครับไอเชลซีแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ถ้าหากออกทรงนี้ครับ ก็ดังนั้นเรามาสรุปกัน อีกทีหนึ่งนะครับ อีกครั้งหนึ่งก็คือ วันนี้มีแข่ง 2 คู่นะครับ ก็คือหงแดง ลิเวอร์พูลชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด3-1ทำให้ขึ้นนำเป็นจ่าฝูงนำเป็น 70 คะแนนนะครับ ก็ยังตามมาด้วยอาร์เซนอลและแมนซีอยู่นะครับ ยังเป็นเช่นนี้อยู่ เราจะมาลุ้นกันอีกทีในเกมสุดสัปดาห์นะครับ วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวแอดจะเอาลงตารางให้อีกทีหนึ่ง ส่วน 3 ลำดับสุดท้ายก็ยังเป็นลูตันทาวน์22 แต้ม เบอร์ลี่ 19 แต้ม แล้วก็เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ 15 แต้มนะครับ ก็ น่าจะ เตรียมตัวไปเล่นแชมเปี้ยนชิพอย่างแน่นอนละมั่งเชฟฟิลด์ ยูไนเต็ดนะครับ เพราะว่ายัง 10 แพ้รวดอยู่ครับยังสถิติ5นัดหลังอ๋อเสมอ 2 นัด แล้วก็แพ้อยู่ 3 นัด ก็ค่อนข้างจะ ลุ้นกันน่าหนักอยู่ ยังต้องลุ้นกันต่อไป ยังต้องลุ้นกันต่อไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้แอดเอาผลตารางไว้อยู่ท้ายคลิปนะครับ ก็สามารถรับชมด้วยนะครับแอด cover ดนตรีไว้เพียง1นาทีนะครับ เพื่อให้รับชมได้ง่ายๆสำหรับวันนี้ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีตอนเช้าดึกๆเลยนะ ก็ หลับฝันดีนะครับ ทุกท่านสวัสดีครับ